สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดบุตรตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2561 นี้นะคะ ลดหย่อนภาษีได้แล้วนะคะ ไปตามรายละเอียดกันเลย สงสัยใช่ไหมคะว่าได้จำนวนเงินเท่าไหร่สำหรับการลดหย่อนภาษีครั้งนี้นะคะ ต่อ1ท้องได้ 60,000 บาทค่ะ เอ๊ะแต่แอบสงสัยไหมว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งครรภ์ในปี 61 เนี่ย แต่ดันไปคลอดปี 62 วิธีคิดก็คือค่ะ 1 ท้องก็เหมือนมีบัตเจ็ตอยู่ 60,000 ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เรามาแบ่งส่วนกัน สมมติว่าในปี 61 เนี่ยตั้งครรภ์ แล้วก็มาคลอดในช่วงของปี 62 เพราะฉะนั้นในส่วน 61 ที่เราจะนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้นั้นก็คือค่าฝากครรภ์นั่นเองค่ะ สมมติว่าค่าฝากครรภ์เนี่ยอยู่ตกประมาณ 20,000 เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังเหลืออีก 40,000 ในการลดหย่อนสำหรับปี 62 ค่ะ ท้องแล้วก็คลอดในปีเดียวกันคือ 2561 ใช่ไหมคะ คือท้องมกราแล้วก็มาคลอดตอนช่วงสิ้นปีอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถือว่าเป็นบัตเจ็ตก้อนเดียวคือ 60,000 ก็ เหมาไปได้เลยค่ะ แต่การยื่นลดหย่อนภาษีนั้นจะต้องตามจำนวนเงินที่เราจ่ายจริงนะคะ ไม่ใช่ใส่ 60,000 ค่ะ เชื่อว่าจะต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ สมมุติว่าคุณแม่ได้ ตั้งครรภ์น้องคนแรกไปแล้วใช่ไหมคะ คลอดเรียบร้อยละ ก็คือถือว่าใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนไปละ แต่พอมีท้องที่2เหมือนลูกหัวปีท้ายปีอะค่ะ มันจะถูกชาร์จเข้าก้อนเดียวกันหรือเปล่า ไม่ชาร์จค่ะ 60,000 เนี่ยเหมือนเป็น1สิทธิ์ต่อ1ท้อง เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีคนที่2ภายในปีเดียวกันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นคนละสิทธิ์ค่ะ ก็จะได้อีก 60,000 นั้นค่ะ สำหรับท้องลูกแฝดนะคะ ก็จะคิดเป็น1ท้องเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ 60,000 นั่นเองค่ะ กรณีที่บริษัทหรือองค์กรที่ทำงานอยู่อะค่ะ มีค่าคลอดให้ ก็วิธีการคิดนะคะ สมมติว่าค่าคลอด 50,000 สวัสดิการที่ได้คือ 10,000 เพราะฉะนั้น เราเหลืออยู่ 40,000 ใช่ไหมคะ ที่ต้องจ่าย เพราะฉะนั้น 40,000 เนี้ยค่ะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษี เราจะไม่เอาที่มีสวัสดิการแล้วนะ ไม่เอามาคิดค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็แท้งนะคะ สามารถนำมาลดหย่อนภาษีในส่วนนี้ได้ค่ะ หลักฐานในการใช้ลดหย่อนภาษีเนี้ยนะคะ ก็จะมี2อย่างค่ะ คืออย่างแรก ใบเสร็จ ค่าฝากครรภ์และค่าคลอดค่ะ อย่างที่2คือใบรับรองแพทย์แล้วก็ เหมือนให้เห็นว่ามีภาวะการตั้งครรภ์เกิดขึ้นจริงอะค่ะ ถ้าเป็นการยื่นภาษีแบบรวมกันคือ ภรรยาและสามียื่นร่วมกัน ก็จะ ให้เป็นคนคนนั้นนะคะ สามารถยื่นสิทธิ์ได้ แต่ถ้ายื่นแยกกันนะคะ จะเป็นสิทธิ์ของภรรยาค่ะ เป็นไงบ้างคะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับครอบครัวที่กำลังตั้งครรภ์หรือ คลอดไปแล้วเร็วๆนี้ในปี 2561 หรือแม้แต่คนที่กำลังมีแพลนจะมีลูกกันเนี่ย ถือว่าเงินก้อนนี้มาช่วยแบ่งเบาภาระเราได้มากขึ้น ในทางเดียวกันค่ะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยต้องการส่งเสริมให้พวกเราผลิตประชากรให้ เติมเข้ามาในประเทศมากขึ้นค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆบ้านเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้แม่เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ